สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับผมนะ <laughs> นะครับสำหรับการสุ่มกาชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Legend หรือเกม Dokkan นะครับนี่นะครับ ก็มีตู้ใหม่มาแล้ว ตู้ล่าสุดที่ผมเปิดไปก็เป็น โกคู3นะครับ ตู้ใหม่อันนี้มาก็เป็นโกคู3อีกเหมือนกันนะกับบูอ้วน นะครับ ก็เป็นตอนที่เขาสู้กันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโกคู3แปลงร่างครั้งแรกนะ สู้กับบูอ้วนนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ คลาสสิกนะ ใครดูแม่นี่นะครับฉากเนี้ยเนี่ยฉากเนี้ย แปลงร่างนี่ผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะครึ่งตอน <laughs> ครึ่งตอนเลยนะเบ่งโอ้โห มาก็ เดี๋ยวเปิดทั้งสองตู้นะครับ เปิดทั้งสองตู้แหละ ทำไมถึงผมถึงจะเปิดทั้งสองตู้รู้ไหมเพราะว่าผมจะเปิดเอาคลิปนะครับ <laughs> แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวเปิดโกคู3ก่อนผมชอบ art นี้มากเลยว่ะทุกคน ผมชอบ art ตอนเป็น SSR มากเลยอะมันเท่อะดูดิ เนี่ยมันยืนผมชอบตัวที่มันยืนแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ย ผมว่ามันเท่นะเว้ย มันเท่กว่าตอนเป็น TUI อีกอะ เนี่ย อันนี้ผมว่ามันเฉยๆยังไงไม่รู้ แต่ก็มันก็เป็นฉาก เหมือนดวลพลังกันกับบูนะครับ บูมันก็เป็น ยิงพลังเหมือนกันเนาะ แต่บูผมว่า art ไม่ค่อยเท่ art มันดูแบบเป็นตัวแบบ ธรรมดามากเลย ไม่บอกเป็นตัวใหม่ Dokkan Fest เลยอะ เนี่ยแต่อันเนี้ยเท่อะทำไมไอ้สองตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าร่างการ์ด SSR เนี่ย มันเท่กว่าวะตอน UR ก็เท่นะ พอพื้นหลังมันจะเป็นลุงๆเนาะเนี่ยการ์ดมันเท่อะ แต่พอกลายเป็น TUR มันดูไม่ค่อยเท่ไงไม่รู้โอเคเดี๋ยววันนี้วันนี้มาเปิดตู้นี้นะครับ ตู้นี้กันบ่นนานละ ตัวละครในตู้นะครับตัวใหม่โกคู3นะครับ โกคู3ครั้งแรกนะ โกเทนคูตัวใหม่ ทั้งตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ อันนี้มีแล้วมีแล้ว โอเคมีแล้วเอ้ยตัวนี้ยังไม่มีมั้งบูเด็ก เปิดลูปหนึ่งนะครับมันเปิด3 multi ใช่ไหม จะฟรี1ครั้งโอเคผมก็เปิด นี่แหละ จนวนครบรอบฟรีอ่ะไม่ออกก็ช่างมันละอ่ะลุยครับ ไป ทั้งแล้วก็อะไรอ่ะโกเทนเหรอโกกีต้า 2แค่2เท่านั้นมาดูว่ากระจกแตกไหมนะครับ เพลงตึกโป๊ะไม่แตก ตอนโกคู3หมัดมังกรนี่ผมดวงโคตรดีนะครับ เปิดรอบเดียวได้เลยปิดคลิปเลยนะ มาดูว่าดวงยังมีอยู่หรือเปล่านะ น่าจะตัวนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรละโอเค ผมไม่ค่อยจะซีเรียสนะ ช่วงนี้นะครับ เปิดตู้มันก็สลับกันอะดวงดีมั่งดวงเกลือมั่งนะครับ ไป เดี๋ยวต้องเก็บเพชรไว้9 ปีแล้วนะ9 ปีผมไม่แน่ใจว่าเดือนหน้าหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเดือนหน้าหรือเดือนมิถุนายนนะมันน่าจะใกล้แล้วแหละของเซิร์ฟเราเนี่ย หรือเดือนกรกฎาเลยวะผมก็จำไม่ได้แล้วน่าจะภายใน3 เดือนนี้แหละ ภายใน3 เดือนนี้แหละ ช่วงนี้ก็จะมีตู้มาขัดจังหวะในการดองเพชรของเรานะครับ แล้ว9 ปีนี่คือแบบ น้ำป่าแล้ว9 ปีนี่คือแบบ ตัวแม่งเท่ทั้ง2 part เลยนะ ลองไปส่องๆกันได้นะเพราะ9 ปีคือ ตัวอะไรบ้างนะครับผมขอไม่บอกนะเผื่อคนยังไม่รู้นะ แต่ผมว่าใครตามคลิปนี้ก็น่าจะรู้กันหมดอะ9 ปีเท่ทั้ง2 part นะครับย้ำนะครับ ใครอยากได้สะสมนะ ดองเพชรยาวๆไปส่วนของผมก็ โดนดักเรียบร้อยนะครับอ่ะไปก่อนรอบฟรีเนาะ เฮ้ยโกเทนกับทั้งว่ะการันตี feature ป่ะเนี่ย โกเทนมาทั้งนี้มันการันตีตัว feature หรือเปล่า แต่แปลงเป็นแค่ร่าง2นะ หรือจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะครับอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะเฮ้ย SSR โตะแล้วแหละ อีกตัวอ๋อการันตี SSR 3 ตัวใช่ปะ อีกตัวหนึ่งก็เกลือแดก โอ้โหเกลือแดกมันหมดอะฟรีไหมรอบต่อไป โอเควนถึงฟรีนะครับ มาขอให้ออกแล้วกัน ไป โอ้โหมากันเยอะเหลือเกินอะไรกันเนี่ย มากันเยอะมากรอบฟรีครับ ไม่ได้ตัว feature เลยอะ โอ้โหยัง อะไรตัวบ้าแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้ว โอเคเกลือนะ ก็เกลือไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ โกคู3ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับช่างมัน เพราะผมถือว่าผมดวงดีตอนตัวหมัดมังกรละ เดี๋ยวรอมันเป็นข้างตู้นะครับหรือไม่ก็ คือเกมนี้มันดีกว่าของ Legend ก็คือมันสะสมเหรียญแล้วก็พอมันเป็นตัวข้างตู้มันจะแลกได้เว้ย นี่คือข้อดีโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมใครเปิด ตู้นี้ไปนะโกคู3นะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณคนที่รับชมกันด้วยนะ ไปละจ้า